ทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะท่านถือไว้ให้มั่นนะฮะเวลาได้อะไรเนี่ยท่านได้ก่อนเสมอนะแล้วดูวงเงิน สองหมื่นสองพัน ล้านนะฮะคาดว่าช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ก็น่าจะเริ่มโครงการนี้ได้เพราะว่ากระทรวงการคลังนั้นกำลังเร่งดำเนินการแล้วก็พูดคุยกับครม.อยู่อันนี้คืองบปีหกแปดที่เหลือดังนั้นอย่างที่บอกนะฮะครม.ไปประชุมในวันที่สามสิบกันยายนด้วยส่วนงบปีหกแปดที่ยังค้างท่ออยู่อันนี้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทตรงนี้จะนำไปใช้หนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเราติดอยู่ไม่ใช่เป็นหนี้ไม่ใช่เป็นหนี้ต่างประเทศเป็นหนี้ในประเทศติดหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอยู่รัฐบาลก่อหนี้เก่าเอาไว้รวมถึงโครงการที่ใช้เงินเยอะมากๆก็คือโครงการพักหนี้เกษตรกรลองฟังรัฐมนตรีอธิบายดูครับ
งบกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละครับที่จะโอนกลับมา น่าจะเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับคร่าวๆก็จะโอนกลับมาเพื่อที่จะนำมาใช้ในส่วนของ คนละครึ่งโดยเอาไปให้กลุ่มเปราะบางก่อน ในเฟสแรกที่จะให้กับกลุ่มผู้เปราะบาง
อ่ะโอเคงั้นเพิ่มเติมนะฮะต้องต้องรีบปล่อยรัฐมนตรีกลับไปประชุมแล้วละครับเพราะว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านนี้นั้นจะเอาให้กลุ่มเปราะบางก่อนนะฮะแม้ว่าจะใส่คนละครึ่งก็ตามแต่งบปีหกแปดที่ค้างท่อมาต้องเอาไปให้กลุ่มเปราะบางก่อนนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อแม้เพิ่มเติมมาดังนั้นอย่างที่บอกไปย้ำอีกครั้งว่ารัฐมนตรีต้องได้ประชุมในช่วงหกโมงเย็นของวันที่สามสิบกันยายนอ่ะเรื่องนี้มีดราม่าเล็กน้อยนะฮะรัฐบาลนั้นเนี่ยให้เงินกลุ่มเปราะบางอีกอีกแล้วนะฮะหลายคนบอกอีกแล้วหรือหลายคนบอกว่าเมื่อครั้งก่อนก็ได้เงินหมื่นไปแล้วอ่ะมาครั้งนี้ก็รับเงินเป็นกลุ่มแรกก่อนนะฮะอันนี้รัฐบาลต้องบริหารจัดการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาในการแจกเงินด้วยนะว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรต่อคนคนละกลุ่มนะฮะอ่ะอย่างไรก็ตามทีมข่าวของเรานั้นไปสอบถามชาวบ้านที่นครราชสีมาชัยภูมิแล้วก็นนทบุรีเขาก็ดีใจกันหมดนะฮะหลังรัฐบาลนั้นเตรียมจะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาอีกครั้งหลายคนก็บอกอย่างนี้บอกว่าแม้จะเป็นเงิน สองพัน บาทแต่มันก็ช่วยอะไรได้หลายอย่างคือตัวคนละครึ่งเนี่ยนะฮะมันจะช่วยอะไรคนละครึ่งเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันมากกว่าเพราะมันคือการจับจ่ายใช้สอยของกินของอุปโภคบริโภคประจำวันซะมากกว่าลองฟังซุ้มเสียงจากชาวบ้านดูครับ
ที่ชาวบ้านเขาได้มีกำลังซื้อเขา เขาไงแล้วเนาะมันเศรษฐกิจมันไม่ดีอะเนาะเออคนละครึ่งเขาก็จะได้มีเงินจับจ่ายอะไรเนาะถ้าไม่มีเงินอะไรเขาก็ไม่ค่อยออกมาใช้เงินไม่ออกมาซื้อของเขาจะอยู่แต่บ้านมีมีเท่าไรก็กินเท่านั้นน่ะเขาอยากให้มีทุกคนแหละเนาะ เพราะว่ามันมัน เศรษฐกิจมันไม่ดี มันเดือดร้อนไปหมดน่ะ
ดีกว่าเงินหมื่นที่เขาแจกไปเขาก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้นะครับ แต่คนละครึ่งนี่เราสามารถไปซื้อร้านที่เขาร่วมโครงการนะครับ ก็ถือว่าประหยัดเงินไปได้ครึ่งหนึ่งครับ
ส่วนมากจะเป็นพวกกับข้าวของใช้ในครัวเรือนมากกว่าค่ะ ซื้อไว้เก็บไว้เพราะว่าตอนนี้ข้าวของทุกอย่างมันขึ้นราคาแล้วมันแพงแพงทุกอย่างอ่ะ แล้วพวกเงินเดือนที่ ก็มีลูกหลานค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มันแทบจะไม่พอ แต่ถ้ามีคนละครึ่งตัวนี้ช่วยได้เยอะนะคะ
อ่านะฮะอย่างที่บอกไปนะครับวัตถุประสงค์ของคนละครึ่งนั้นนะอาจจะไม่ได้ตุ้มตุ้มแบบก้อนเป็นหมื่นนะฮะอาจจะเป็นพันแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่าช่วยได้ในการจับจ่ายใช้สอยประจำวันเกี่ยวกับเรื่องของมื้ออาหารแต่ละมื้ออันนี้คนใช้กันเยอะจริงๆได้เวลาพักกันอีกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาว่า